เลย
ไปไปไป เย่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 
ว่าแล้วจาน
เออแค่นี้ก็ตามไม่ได้แล้วแหละ ไป
ไปโว้ย
ไม่มีเสียงจานไล่แล้ว
เอือ
เหมือนเดิมว่ะ เออพอดีแหละ สวัสดีครับ
ครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองพี่น้องอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม The Coma สอง ครับ โอเค เห็นพวกเราใส่เสื้อผ้าชุดเดิมเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับ คือเมื่อกี้พวกเราไปพักเบรกมาแล้วอ่า
ก็ยังตื่นเต้นไม่หายอยู่ดี
เออ เราก็เลยมาเล่นต่อซะเลยอ่ะโดยภารกิจในครั้งนี้นะครับ
ก็จะมี
เราต้องไป
ประกอบ
พบคุณพ่อมิงซูที่ห้องจ่ายยานะครับ
ประกอบเยียรอบ
ซึ่งเราจะต้องไปหาคีย์การ์ดอ่าเดี๋ยวเราต้องไปสำรวจชั้นบนก่อนนะ
จำได้ว่าห้องผ่าตัดอยู่ชั้นโอเคชั้น ออกไปนั่นแหละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออตายมึงทีนี้
เอ้า
จะเปิดมาแล้วตายเลยไม่ได้นะน้อง
มันไม่มีอะไรให้กินแล้วอ่ะ อันนี้ห้องเด็กน้อย
เอา
ก็ห้องเด็กน้อยไม่มีอะไรไงห้องเด็กน้อยบอกว่าให้ไปหาของ
อุ้ย แดกเลยครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับอันนี้ก็เข้าไม่ได้ต้องมีคีย์การ์ด สู่ห้องน้ำเลย ก็จำได้ว่าอ่านี่
ตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันตันเนี่ย
ว้าว ว้าว ว้าย
มาสักเยอะเหลือเกิน
ว้าย เสียวจังวะ เฮ้ย ยาอีกเด้อ
ไป เออ
ผ่าผ่าตัดไม่น่าดูซะเลย เอา หยิบไม่ได้อ๋อเห็นมือเห็นมือรู้แล้วเอ้า เออ
โลกนะเนี่ยฮะโลกนะเนี่ย
โลกเลยเหรอเลือดอยู่อันเดียวเนี่ย อ่ะพูดถึงเลือดก็ได้ถึงเลือดเลย
เข้าได้ด้วยงั้นหรือ อ่า
มอสโซเฟีย
แค่รายงานเฉย
สี่สิบปีเพศหญิง ภาวะโคม่า
อ่า
อ่า
โอเค เหลืออีกหกอันที่ต้องไปปลด
โอ้ยไหนวะ
เอาชีวิตรอดกับเลือดเหลือที่เหลือหลอดเดียว ต้องอาจจะต้องไปตึกบีก่อนก็ได้
ตอนนี้ไม่มี
ถ้ามันยังสำรวจอะไรได้ไม่มาก
ต้องกลับไปตึกนู่นเนาะ
อืม
หยอกหยอกหยอกขอให้ปลอดภัยนะครับ ว้าว ห้องน้ำชายซะ อย่าเข้าไปดูอันนั้นใหม่อย่าเข้าไปดูข้างล่างทางขวา กูว่ามัน กูว่าอยู่ทางขวานี่แหละ น่ะเห็นไหม
อ่าฮะ เออเอาแล้วแต่
ให้มันเต็มไปเลยโทษครับโทษครับโทษครับ บันไดเจ็บคอไหมล่ะ
ตรงนี้มีโต๊ะให้หลบ
นี่ลงได้ มีเหรียญเว้ย
เฮ้ยจุดไม่ขีดเขียวอะไรก็ได้เรามีเยอะ
ไอ้
เออ
จ๋า เสียวเว้ยมาใกล้ๆมันชอบทำฮิตใส่เลย โอ้ย
โอ้ประตูนี้แบบว่า ไม่ค่อยจะลื่นไหลเลย เอาน้ำมันมาหยอด
ไป ล็อก
ตูล็อกถ้าตามหาคีย์การ์ดเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่ห้องผู้อำนวยการน่าจะดีที่สุด
อุ้ย
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย
อุ้ย ขนลุกเลย
โอ้ย
ขนลุกเลยครับขนลุกเลยครับตรงนี้
มีนาพวกเรานี่แบบบังเอิญเจอกันเรื่อยเลยนะโอ้ย
โอ้ไม่ใช่บังเอิญนะมึงว่ามากูเลยเนี่ย
ทำไมต้องมาแบบว่าทำให้ตกใจด้วย
อย่างกับบุพเพสันนิวาสเลย
อย่างกับบุพเพสันนิวาสเลย ดายอนนี่เธอแอบตามฉันมาเหรอโอ้ไม่มองโลกในแง่ร้ายไปหน่อยเหรอ อีกอย่างเธอไม่ควรจะพูดแบบนั้นกับคนคนเดียวที่จะเปิดประตูให้เธอได้นะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวนะเธอเปิดประตูให้ฉันได้เหรอ เธอคิดว่าที่ล็อกแค่นั้นน่ะจะหยุดฉันได้นะฉันนี่แหละเจมส์บอนด์แล้วครั้งนี้เธอต้องการอะไรนะเธอก็น่าจะเห็นนะว่าฉันแบบกำลังเจอปัญหาใหญ่อยู่นะ ฉันจำไม่ได้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ทุกอย่างในหัวฉันมันตีกันไปหมด ฉันรู้ว่าฉันเพิ่งจะล้อเธอเรื่องความจำสั้นไปเพราะงั้นมันเลยแบบเออกล้ากระอ่วนสุดๆเธอรู้จักโรงพยาบาลเซฮวาดีอยู่แล้วนี่ ว่าไง น่านะมีนาช่วยเพื่อนที่รักของเธอหน่อยสิ ฉันจะช่วยเธอแต่เธอก็ต้องเปิดประตูให้ฉันด้วยนะตกลงไหม ฉันนี่เป็นคนพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้วน่าแล้วเจอกันนะ
อืม
เราต้องทำอะไรวะ
ห้องผู้อำนวยการ
เอ่อทุกครั้งที่ฉันมาเยี่ยมอ่ายองโฮที่นี่ดายอนมักจะมาเป็นเพื่อนฉันเสมอแต่ทำไมร่างเงาของเธอถึงได้ดูสับสนกับเรื่องนี้กันนะ เดี๋ยวไปสำรวจชั้นล่างตรงห้องนั้นแล้วก็เข้าซ้ายเลยลองดูถ้าเข้าได้ก็เข้าเข้าไม่ได้ก็ไม่เข้า
ขอดูหน่อย ฮะ
อะไรอะไม้ขีด
ไม่ขีด โอเค
เอ้านี่มัน
อ่า
โอ้โหที่นี่มันเยอะจริงๆเลย
โอเคเหลือ
ห้องน้ำหญิง
อืม
ไอ้มันห้องน้ำคนพิการนะ
อืม อืม ฉันเอ่อขอโทษทีผมเป็นความปัดความจำปลาทองแล้วครับ
เวลาโลกก็งี้แล้วนะ เอ้ยยังจะวิ่งไปวิ่งมาอยู่เฮ้ยกูเก็บไปแล้ว เก็บไปตั้งแต่ part เมื่อกี้แล้ว
อันนี้ล็อก อันนี้ก็ล็อก หล่นใส่หัว
ซ้ายยาวๆ
วับ
โอ้เสียงประตูนี่แบบว่า
อืมนี้เข้าได้ เฮ้ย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  frame rate ตก frame <laughs> rate ตก
frame rate ตกหรือโหลดผีก็ไม่รู้
อ่า
ข้างบนนั้นมันอะไรกัน นี่แหละอาจจะมันจะอยู่กับฉันตรงนี้ เดี๋ยวก็มา โอเค
โอเคโอเค flashback นึกว่าจะมีอะไรมาโผล่ตกตัว
อย่ากังวลไปเลยมีนาทุกอย่างจะเป็นเอ่อจะไม่เป็นไรหรอกโรงพยาบาลเซฮวาน่ะเป็นที่หนึ่งในโรงพยาบาลที่สุดที่ดีที่สุดในโซลเลยนะ
โอเค
เราไม่สามารถหาเหตุหรืออาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาอยู่ในสภาพโคม่าได้
ศัลยแพทย์หมอชอนเมอร์ฟี่ครับ
มันดูเหมือนกับว่าอยู่ๆยองโฮก็ตกอยู่ในสภาวะที่ไม่รู้สึกตัว
อืม
พวกเราคอยสังเกตอาการของเขาเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงต่างๆขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆแต่ทางเราทำทุกอย่างที่สามารถทำได้แล้ว <sighs> มีนาฉัน ฉันเสียใจด้วยจริงๆนะ
โผล่มานะอ่าโอเค
ขอโทษนะคะคุณคือพยาบาล ใช่ไหมคะรบกวนช่วยนัดคุณหมอช่วยให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ชวี
ดายอนอืมไม่ใช่ว่ามีนัดกับคุณหมอวันนี้หรอกเหรอ
ดายอน
อ๋อคือว่าเรื่องนั้น หนูไม่ได้ไปเจอเขานะคะวันนี้หนูต้องอยู่ข้างๆมีนาเธอ
หนู
รู้อาการของยองโฮแล้วเธอเสียใจมาก
ยองโฮแล้วเธอเสียใจมากอ่า
โอเคเข้าใจแล้วทางเรามีเบอร์โทรศัพท์ของเธออยู่เดี๋ยวถ้าคุณหมอสะดวกตอนไหนจะแจ้งเวลานัดไปนะ
รับ
ได้เลยค่ะโอ้โหพยาบาล ดายอน นี่เธอยอมพลาดเรื่องสำคัญเพื่อมาอยู่ข้างๆฉันงั้นเหรอ ฉันจะหาข้อมูลคนไข้เพิ่มเติมได้จากที่ไหนบ้างนะเอาแล้วไง
ก็ต้องห้อง ผู้ป่วย ห้องเก็บเอกสารข้างบนอีกละ
เออเอา
เดี๋ยวลองวิ่งดูก็ได้วิ่งดูแถวนี้ก่อนก็ได้
เออวิ่งดูก็ได้
ยัง ยัง
มันสุดแล้ว อันนี้เราเคยไปแล้ว
อ่านี่ห้องเอ็กซเรย์
ฝืดชะมัด น้ำมันมาหยอดใส่หน่อยได้ไหม
ห้องเก็บเอกสาร
มันอยู่ฝั่งซ้ายไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่ นะ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
<laughs>
อ๋อต้อง
พัสโซด้วยเหรอ ถ้าทำผิดนี่คือยังไงอาจารย์เห็นนะ
เอกสารพวกมันก็ต้องกดใหม่มั้งเอกสารพวกนี้เป็นของดายอนดูเหมือนว่าเธอจะมาที่นี่บ่อยนะ
มานี่บ่อยนะ แต่ผลการประเมิน
จากผลการตรวจประเมินทางคลินิกสรุปได้ว่าผู้ป่วยมีอาการเครียดแบบเฉียบพลัน
อืม
การรักษาโดยใช้วิธีจิตบำบัดจะช่วยระบุสาเหตุและบรรเทาพฤติกรรมอาจเกิดให้เกิดปัญหานายแพทย์ชเว อะไรนะมันไม่จริงใช่ไหม ผลการประเมินทางจิตเวชพบว่าผู้ป่วยมีภาวะผิดปกติทางจิตใจหลังเหตุการณ์สะเทือนขวัญนั้นเป็นผลมาจากอารมณ์ที่มีต่อสัมพันธ์
ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลในวัยเด็ก
ระหว่างบุคคลในวัยเด็กและอาการบาดเจ็บทางกายภาพ ผู้ป่วยจะได้รับยารักษาโรคซึมเศร้าและจะมีนัดพบแพทย์เพื่อให้คำปรึกษาเพิ่มเติมในครั้งต่อไปอ๋อเป็น โรคซึมเศร้า
อืม
บาดแผลในวัยเด็กงั้นเหรอเธอแบกรับเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวมาโดยตลอด แถมเธอยังไม่เคยพูดถึงมันเลยสักครั้ง
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
กับเธอกันแน่นะ
กับดายอนกันแน่
หลบได้
แล้วเราต้องไปที่ไหน
กลับไปที่เดิมปะ อ่าแน่ไปเออ
ห้องผู้อำนวยการ ไปออกขวาไป
พอรู้สาเหตุแล้ว วิ่งเลยแล้วกัน อืม
เออ ทายสิว่าอะไร
ไม่ชินเลย
หลังจากที่เธอเดินออกไปฉันก็จำได้ทันทีเลยว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
เอา
ฉันต้องมาเจอเธอยังไงล่ะตลกดีนะว่าไหม <laughs> ไม่ใช่หรอกดายอนฉันรู้เหตุผลที่แท้จริงที่เธอมาที่นี่ ทำไมเธอทำหน้าอย่างกับมีคนขโมยงานของเธอไปส่งอาจารย์แบบนั้นล่ะ ตอบมาไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ เลือกตอบไปดีอย่าลังเลทำไม เธอมีนัดที่นี่ดายอนเธอมาที่นี่เพื่อเจอคุณหมอชเวคุณคุ้นไหม
หมอชเว
หมอชเวไม่ใช่ว่าเขาเป็นจิตแพทย์เหรอ ไม่ฉันไม่ได้มาเจอเขา ฉันไม่มีทางมาที่นี่เพราะ เพราะแบบนั้นไม่เธอไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงสักหน่อย
แบบนั้น
เพราะเธอฉันถึงมาที่โรงพยาบาลฉันติดอยู่ที่นี่นั่งฟังเธอร้องไห้เรื่องยองโฮเป็นชั่วโมงอย่าเกี่ยว ฉันไม่ใช่คนที่ต้องปรึกษาจิตแพทย์สักหน่อยและฉันก็ไม่ได้ ถูกทารุณด้วย ทายอน ฉันยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลย ฉันจะไม่ยอมเป็นเหยื่อเด็ดขาด อ้าว นี่กูทำอะไรพลาดไปดายอน เธอทำกระดาษแผ่นนี้ตกไว้คุณได้รับผลสอบของมีนาอ่าฮะแล้ว
คิว สิบ แล้ว
เข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้โอเค
เฮ้ยมันมีอะไรข้างหน้าไหมเนี่ยเสียงมันร้อนจังเลย เออ โอ้ล็อกโอ้โห
น่าเป็นคีย์การ์ดแล้วล่ะมั้งเนี่ย
การโน้ต การชื่อ
อีดายอน ทุกอย่างตรงกันกับรายงานของคุณหมอชเวแปลว่ามันเป็นเรื่องจริงสินะ นี่มัน ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของดายอนแล้วว่าเธออยากจะเล่าอะไรให้ฉันฟังไหมอือฮึ
เราจะฟังไหมอ๋อ หาอะไรคีย์การ์ด
โอเคคีย์การ์ด
เอส เอช
บัตรประจำตัวผู้อำนวยการโรงพยาบาล
จำตัวผู้ป่วย
คุณพ่อมินซูคะหนูเจอบัตรประจำตัวของผู้อำนวยการแล้วตอนนี้พวกเราสามารถใช้ลิฟต์ได้แล้วนะคะ ยอดเยี่ยมมากมีนาพ่อกำลังจะโทรหาลูกอยู่พอดีเลย พ่อก็บังเอิญเจอคีย์การ์ดพอดีเหมือนกัน ไปเจอพ่อที่แผนกผู้ป่วยนะขอให้พระเจ้าคุ้มครอง โอเคค่ะแล้วเจอกัน
โอเคค่ะเจอกันที่นั่น แผนกผู้ป่วย
สำรวจก่อนไหนๆเราก็ได้คีย์การ์ดละเดี๋ยวเราต้องมาทำไอ้ค่าของอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ในที่ต่อไปไหม โอเคงั้นเราก็
มีทางขึ้นไหมเนี่ย
ห้องจ่ายยาห้องนู่นนั่นนี่
ขึ้นไม่ได้อีกละ
ก็ตรงนี้มันไปไม่ได้เราต้องขึ้นฝั่งขวาเท่านั้น
อืม
โอ้
ทาน
ทานกูว่าต้องตามหาก่อนแล้วแหละ <laughs> ที่เหลือก็รถของเล่น
อืม
อืมสเปรย์พริกไทย
โอเคอันนี้ร้านสะดวกซื้อ วิ่งไกลเหมือนกันนะ
เออ กลัวอะไรเรากินยาเขียวไปแล้ว หยุดพักสักหน่อยให้มันรีเจน วิ่งต่อเลย
ว้าว มันตีอะไรของมันวะ
ไวเหมือนกันนั่นเนี่ย
อย่านะจาน ขอร้องโอ้ยมา เข้าตรงนี้ทีไรแบบต้องโดนล็อกคออีกแล้ว ต้องโดนล็อกคออีกแล้วโคตรเกลียดเลย
ฉันก็จุดไฟเขียวไว้น่าจะไม่โดน ลองดูนะขากลับลองดู
ไม่ใช่มันมี
เผื่อจะไม่โดน
ซื้ออะไร
มันจะใช้หมดทุกบาททุกสตางค์เลยหรือไงล่ะ
จะดูเหลือหกพันแล้วก็มียาโอเค
ตะกี้มันมีอะไรให้สำรวจด้วยวะเมื่อกี้
อันนี้ห้องอ๋อโอเค
อ๋อห้องอันนี้
ห้อง อืม
เอ้าต้องใช้คีย์การ์ดอีกอันหนึ่งเหรอวะ
อืม
กดกดตัว เอ็ม
จุดได้ไหมวะไม่ได้ ก็มีแต่ลงข้างล่างทางซ้าย
ตันตันตันแล้วก็ ข้างล่างเรายังไม่ได้สำรวจ แล้วก็ ถ้าสำรวจแล้วไม่มีอะไรก็อยู่ตึกนู้นแหละ
โอ้ย อันนี้คุ้นๆนะ เฮ้ยนี่มันตุ๊กตา
น้องในที่สุด ตุ๊กตาหมีโอเคเราจะได้รถแล้วดีนะที่มาสำรวจก่อน
นำสิ่งของ
เอาไปให้น้องแล้วเราจะได้รถมา
แลกกับรถของมันครับ
ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ อย่านะจาน
จำได้ว่ามันมีประตูอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย
เฮ้ย อืมโอ้นี่ประตูแดงเว้นห้องนี้ไปโอเคโอเคขอโทษครับ
โอเค
ตรงนี้มีหม่องหลบจำได้
น่าจะเป็นชั้นล่างสุดนี่แหละเนาะ
โอ้โหเว้นประตูห้องนี้ไป อ่ะ
เข้าไม่ได้
นี่ก็ล็อก
หมดแล้ว
เสียงเลย
ไปไปไป เย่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 
ว่าแล้วจาน
เออแค่นี้ก็ตามไม่ได้แล้วแหละ ไป
ไปโว้ย
ไม่มีเสียงจานไล่แล้ว
เอือ
เหมือนเดิมป่ะ พอดีแหละเดี๋ยว อ่ะเซฟ
อ่าโอเคกลับไปที่ อืม
แน่นอนครับผมเราต้องไปที่ ตึก A
เอาของมาให้น้อน
แล้วเราก็ครับ แล้วเราค่อยไปหาบาทหลวง
วู้ เข้าไปเล่นเฉย
เพื่อ
เฮ้ย
เอ๊ะน้องอยู่ห้องไหน
ห้อง nursery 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 ว่าแล้ว อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องอันนั้น เนอร์เซอรี่อยู่นี่ใช่ไหมวะ
อ่าน้อง
อ่า นี่ค่ะตุ๊กตา
พี่เจอตุ๊กตาหมีของน้องแล้วจริงเหรอคะเอามาให้หนูเอามาให้หนู
เอาไม่กูไม่กู
นี่จ้ะ พี่หมีน่าจะคิดถึงหนูน่าดูเลยนะ สุดยอดเลยขอบคุณมากค่ะพี่สาวนี่ค่ะนี่เอาไป
ไปเลย
พี่เองก็อยากแกล้งพวกคุณพยาบาลเหมือนกันเหรอคะ
อืม
ระวังด้วยนะคะพวกเขาเกลียดมันมากๆเลย อ่าไปไปครับไปครับ
จานเดินผ่าน ไปแล้ว
เรื่องของจัน โอเคไป
มา คนที่ไม่เก่งออดิชั่น โอเค โล่งสำเร็จอ่า
สำเร็จ โอเค ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเหยื่อมาตลอดตอนนี้สถานการณ์มันกลับกันแล้ว
คุณประกอบเหยื่อล่อเคลื่อนที่สำเร็จ
โอเค โอเคไปห้องขวาเลยทีนี้ ไม่มีอะไรค้างคาใจแล้วไป ลิฟต์ดูเหมือนว่าจะทำงานปกติแต่ปุ่มที่กดได้มีเพียงชั้นสองกับชั้นสี่เท่านั้นเอา
ครับไปกันเถอะ
แค่นี้ก็กลัว
ไม่รู้ โลก
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆ
เอา เอา น่ารำคาญ จูดใส ครับ เมื่อคืนน่ากลัวมาก พยาบาลเล่า พยาบาลเบียร์ พยาบาลวาย
ไป
ว้าว ครับ
เดี๋ยวก่อนนี่ดูเหมือนห้องของยองโฮเลย บางทีฉันน่าจะแอบดูเขาข้างในนะ
มาแอบมาเข้าเลยตอนเนี้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหกูกลัวมากกูกลัวเลยวะจังหวะนี้ ลากมาแปลกๆ ห้องว่างเปล่า
ห้องว่างเปล่าฉันไม่รู้เลยฉันไม่รู้ว่าฉันคาดหวังอะไรอยู่ ยองโฮตอนนี้ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดเลย ถ้าฉันมีชีวิตรอดผ่านคืนนี้ไปได้ฉันสัญญาเลยว่า นายจะเป็นคนแรกที่ฉันจะไปหาอืม
อื มจีบกัน อยากมีอย่างนี้บ้างจังเลยโมเมนต์อ้าวแล้วให้มาทำไม โทษครับโทษครับโทษครับเอา
เออลูกมาถึงก่อนแล้วเนี่ยมีนา
คุณพ่อ
คุณพ่อมินซูหนูมาหาเออ
เออ
เออ มาเดินดูรอบๆเฉยๆนะคะแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะหนูหมายถึงมาทำอะไรห้องนี้นะคะ แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือบอกพ่อมาว่าร่างภาชนะที่ว่าอยู่ที่ห้องนี้
ร่างภาชนะที่ว่า โอ้
ร่างภาชนะร่างที่ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายตั้งใจจะสิงสู่น่ะเหรอคะ ถ้านั่นเป็นความจริงนั่นก็หมายความว่า เฮ้อ อะไรเนี่ย เอ๊ะ
คือเห็นตั้งนานแล้ว
ลืมตาไม่ไหว
คือวิ่งผ่านไปตั้งนานก็คิดว่ามันจะระเบิด
ยาแก้พิษก็ไม่มี
จุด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 
อะไรกัน มีนาอ่ะ
สวรรค์ทรงโปรด
สวนทรงโปรด <laughs> หลงเสียงตื่นสิ
โอเค อื
เฮ้ยโดนจับ
มมาแบบนี้อีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ คุณพ่อมินซูเราอยู่ที่ไหนกันคะเกิดอะไรขึ้นมีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างนำตัวเราพวกเรามาที่นี่ตอนที่พวกเราหมดสติอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ผลเชือกมันแน่นนะเกินไป
เชื่อมันแน่นเกินไป
อ่ะเชิญ
เซโฮ มันเรียกว่าเงื่อนแก้เก้าอี้นะ เงื่อนเก้าอี้เงื่อนเก้าอี้เงื่อนแก้อะไรวะ ตอนสมัยประถมยองโฮกับฉันเคยเป็นลูกเสือด้วยกัน ฉันพนันว่าเธอไม่ไม่รู้เรื่องนั้นมาก่อน
เซโฮนายอีกแล้วเหรอปล่อยพวกเราไปนะ
ฉัน <laughs> ฉันดีใจนะในที่สุดเธอก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ หมากในกระดานนี้นะมีนาคืนนี้เละตุ้มเป๊ะสุดๆเลยว่าไหมฉันเอา เอา <laughs> เอ้ยไม่นานเลยเธอดูไม่น่าไม่น่าจะใช่คนที่กล้าทำอะไรด้วยตัวเองเลยนี่นาฉันหมายถึง ฉันเห็นกับตาว่าเธอทิ้งให้ฮารายอนจัดการกับมายองกิวเองนั่นมันแย่มากเลยนะ เธอควรจะถูกขังอยู่ในสถานีตำรวจแต่เธอ กลับช่วยเยซอนออกมา หน้าตาเฉยเธอรู้ไหมว่าฉันต้องลำบากแค่ไหนที่ที่จะรอบทำร้ายยายบ้านั้นได้ ยายบ้านั้นแม่งอย่างกับดินจา <laughs> มีครูมันมีโอกาสอยู่แค่น้อยแต่แถมฉันยังลงมือ วางเพลิงขบวนรถไฟอืมแถม เธอก็ยังอุตส่าห์ดันด้นมาถึงที่นี่ได้ เธอไม่รู้จักคำว่าคำเตือนหรือไงแถมตอนนี้เธอยังร่วมมือกับพวกมือปราบเพื่อจะทำร้ายยองโฮเพื่อนสนิทที่สุดของฉัน
ยังโฮนายพูดเรื่องอะไรกันน่ะ
อืมอย่างที่คิดไว้เลย รู้ใช่ไหมว่า พวกเขามาทำอะไรที่นี่พวกคนที่นี่เรียกตัวเองว่ามือปราบวิญญาณ พวกนี้เนี่ยโอ้ แน่นอนว่าเธอไม่รู้
เซโฮนายไม่รู้ว่านายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นาย นายกำลังสับสนพวกเขาพยายามที่จะหยุดไม่ให้ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเข้ามายังโลกของเรานะ
อ๋อใช่ใช่เลยใช่เลยเธอพูดถูกพวกเขามาที่นี่ก็เพื่อหยุดเฉดผู้ชั่วร้ายฉันเข้าใจผิดเองแหละ แต่ตอนนี้ พวกเขาไม่มีนักไสยเวทแล้ว พวกเขาก็เลยใช้แผนสองแล้วทำร้ายร่างภาชนะแทนถูกไหม ปัญหาอย่างเดียว นั่นคือยองโฮคือร่างภาชนะ ที่ว่านั่นยังไงล่ะเธอไม่เชื่อฉันหรอกถามเขาสิพวกเขาพยายามที่จะฆ่ายองโฮ เพื่อนของพวกเรา
ที่เขาพูดหมายความว่ายังไงกันคะคุณพ่อมินซู
อืมเงียบ <laughs> เงียบแบบนี้ก็แปลความจริงใช่ไหมครับคุณพ่อ พวกบาทหลวงก็แบบนี้แหละชอบเงียบเวลาที่ตัวเองถูกเปิดโปงตลอด
ยังโฮยังโฮอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ตอนนี้เขาอยู่ในฐานะ ที่พวกเราเรียกกันว่าวิญญาณนินนิทราโอ้โหผู้คนส่วนใหญ่ที่ติดอยู่ที่เดอะโคม่ามักจะไม่สามารถมีชีวิตรอดผ่านคืนแรกไปได้โดยที่วิญญาณของพวกเขาไม่แตกสลายนั่นทำให้ร่างกายของพวกเขาในโลกแห่งความเป็นจริงตกอยู่ในสภาวะสมองตาย เธอจำแทฮุนได้ไหมเธอคงจำเขาไม่ได้สินะ แต่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา ในทางกลับกัน ยองโฮสามารถมีชีวิตอยู่ที่นี่ไปเรื่อยๆได้อย่างสบายๆ คนอื่นอย่างพวกเราที่เหลือจำเป็นจะต้องกลับไปยังโลกแห่งความเป็นจริงฉันรู้ มันไม่แฟร์ใช่ไหมล่ะคนบางคนเกิดมาโชคดีกว่าคนอื่น ประเด็นก็คือความโชคดีที่ว่านั้นทำให้ร่างของเขาเหมาะที่จะเป็นร่างภาชนะ ก็อย่างที่เธอเห็น กับมายองเอากับยองโฮ พวกเรานั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงแต่ พอฉันบอกก็เอาเพราะว่าคนพวกนี้ ที่นี่เพื่อที่จะฆ่าเขาก็นะเขาไม่ชอบอย่างแรงเลยล่ะ ฉันเองก็ไม่อยากให้ยองโฮตายเหมือนกัน เพราะงั้นฉันก็เลยหลอกล่อพวกเขาให้มาที่นี่เอาละ ฉันพูด สาธยายอยู่คนเดียวมามากพอแล้วเธอจำไอ้นี่ได้ไหม มีนาฉันต้องการส่วนที่เหลือของมัน ฉันต้องการภาพที่อยู่ในเครื่องรางนั่น มันเป็นภาพสำคัญมากจริงๆ
นี่นายเพี้ยนไปแล้วหรือไงเครื่องรางงี่เง่านั่นมันสำคัญตรงไหน
โอ้ยตายเถอะเธอนี่มันโคตรโง่เลย เธอรอดมานานขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ยยังไงซะถ้าไม่มีรูปภาพนั้นเครื่องรางนี้ก็ไม่มีค่าอะไรกับซิสเตอร์เพราะงั้นฉันขอค้นตัวเธอหน่อยแล้วกันมาดูกันว่าเธอมีอะไรติดตัวบ้าง เฮ้ยเสียงหื่นนะมึง อื เฮ้ยนี่มันไฟแช็กนี่นาก็ว่าอยู่หายไปไหน <laughs> ของมึงอีกแล้ว และบิงโก ฉันกะไปแล้วว่าจะต้องพกมันไว้กับตัว รู้ไหมเธอเก็บไฟแช็กนั่นเอาไว้เถอะ ฉันเป็นคนใจกว้างใช่ไหมล่ะ เอาละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ฉันจะต้องพูดว่า see you again yesterday เจอปืนครับ <laughs> พี่เอก
นี่มันคุ้นๆเลย
พี่เอก เธอเคยดูล็อกเกอร์ เธอเคยดูล็อกเกอร์ไหมเขาจะไม่เข้าใจมุกเมื่อกี้ละสิ ยังไงก็เถอะ ฉันไปนัดกับซิสเตอร์ที่โรงเรียนเซฮวา อ่ะโอ้โหอีกเรื่อง จะมีคนมาหาพวกเธอเร็วๆนี้แหละ ถ้าคุณจะสวดภาวนาอ้อนวอนพระเจ้า คุณก็ต้องสวดมาตอนนี้แหละ คุณบาทหลวงแล้วเจอกันไหนนะจ๊ะ See you again yesterday เชียร์เพื่อครับ ทำอะไรหลวงพ่อ ข้าแต่ หลวงพ่อสวดแล้วพวกเราต้องออกไปจากที่นี่ได้นะ
คุณพ่อครับพวกเราต้องออกไปจากที่นี่
ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าแล้วตะกี้หลวงพ่อเออ
โปรดปกป้องพวกเราในการศึก
โปรด
หวังว่ามันจะได้ผลนะ
อ๋อ
โปรดคุ้มครองวิญญาณ เราจากกับดักและการประจันหน้าของปีศาจ เออใจไฟลน
เฉียขาดแล้ว
เชื่อใครแล้ว
เออ
วิ่งเลยครับผม
หลวงพ่อตายอีกแล้ว
ออกมาเถอะนะออกมาเธอหนีไม่พ้นหรอกมีนา
ร้องเพลง
มันก็
ฟังอยู่ไง
ห้องนั้น
ห้องนั้น
ฉันต้องไม่อยู่ในโถงทางเดิน
เลือด
เธออยู่ไม่ห่างจากฉันเท่าไหร่หวังว่าเจ้านี่จะใช้ได้ผลนะ
고통스럽지 않 니?
โอ้ เธอซ่อนจากฉันไม่ได้หรอก
편 하게 해 줄게.
ออกมาซะดีๆแล้วฉันจะปราณีให้
얌 전히 나 오렴. 어.
<laughs>
여기 있었 네?
อยู่นี่เอง
รอดแล้วเว้ย
เฮ้ย เลือดไงล่ะ
이 녀석이!
ดังสารแล้ว
ไอเด็กเหี้ย
เกือบไปแล้ว
หลอกล่อ
ฉันหลอกล่อความสนใจของเธอไปได้
อืม
แต่ฉันก็ยังสลัดเธอไม่หลุดอยู่ดี
อืม
มีมือปริศนามันฉกไปครับผม
อ่า
ห้ามพูดอะไรเด็ดขาด
นายคือพระเอกของเรา
อ๋อโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เวลาสมควรแล้วเดี๋ยวพวกเราขอตัดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็
ไว้มาเจอโคนันกันใหม่นะครับ
เออโคม่าครับผมไม่ใช่โคนันโอเคก็ถ้าชอบคลิปของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองพี่น้องด้วยนะครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ